ขอบคุณค่ะ นะคะก็ขอบคุณนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
ยังไงก็ต้องกล่าวถึงบ่อยๆค่ะ ขอบพระคุณโตโยต้าเป็นหนึ่งดูแลใส่ใจคุณนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไงพี่น้องอิ่มยังคะ อยากดูเสเบนยัง
น้องๆนักแสดงนะคะที่พร้อมแล้วเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะคะ
อยากดูเสเบนหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยหน้าเวที เออนางเงียบแท้ ฉันเหงา <laughs> ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยค่ะ เย้นะคะต่อไปจะเป็นการแสดงนะคะจากน้องๆโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญานะคะในชุด ชุดอะไรคะหัวหน้าอันนี้แต่งตัวมาแบบนี้
อะไรนะ คีตะมวยไทยค่ะ
นะคะในชุดคีตะมวยไทยนะคะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาค่ะ
ราชวิทยาลัยนครราชสีมาค่ะ เชิญค่ะ ระหว่างที่รับชมนี้นะคะ อยากจะกล่าวถึงจังเลยค่ะน้องโอ เพราะว่าเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ท่านหัวหน้าวิวัฒน์หล่อพัฒนาเกษมค่ะนะคะ ท่านเป็นกทจนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณยิ่งค่ะ ค่ะช่วง ช่วงนี้นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่จะเดินแบบนะคะเรียนเชิญเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน ยิงก็ไม่ถอย หน้าเปื้อนสนิมยิงปืนและกองตา แห่งปืนเพียงวัน น้ำร้อนมันปล่อยสวรรค์จากมา ดวงมันยังเด่นดัง ขาดทางตายอย่างนิรนาม
ครับวันนี้เป็นคืนแรกนะครับสำหรับงานเดินของกินของบ้านใหม่นะครับความสนุกสนานกันนะครับกับไก่ปลาพาโชคนะครับครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องนะครับ ชวนคุณลูกคุณหลานนะครับ มาร่วมนะครับเสี่ยงโชคกับเรานะครับครับตักไข่ปลาการกุศลนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับก็คือใช้ในการจัดงานนะครับ เพราะว่าเทศบาลของบ้านใหม่นะครับ ต้องการที่จะให้พี่น้องนะครับมีความสุขร่วมกันนะครับ ก็จะถือว่าเป็นงานประจำปีนะครับ ปีหนึ่งเราจัดกันครั้งหนึ่งนะครับ เรามาพบกันครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะครับ ครับ ก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะครับ ปีนี้นะครับก็ถือว่า การละเล่นนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็พี่น้องให้ความสนใจกันมากนะครับ ครับ ก็เชิญขอเชิญนะครับ มาสนุกตักไข่ปลากันนะครับ พี่น้องครับช่วยกันบริการนิดนึงเนาะครับ สำหรับคุณหนูคุณน้องที่มาร่วมกิจกรรมนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ บางท่านอยากได้ของเล่นก็เชิญนะครับมาเลือกเอาได้เนาะ ครับ การตั้งแต่ขั้นตอนนะครับก็คือ ซื้อคูปองนะครับจำหน่ายคูปองนะครับบริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็คือได้คูปองเสร็จแล้วก็มาตักไข่ปลากันนะครับ โดยใช้ไม้นะครับ ไม้ตักสีเหลืองนะครับ ดูน้องๆหน่อยนะครับ
กระต่ายอ้อนจันทร์นะคะ
น้องๆที่อยู่ด้านหน้านะครับ ใครว่างนะครับช่วย